ช็อก ราคาน้ำมันประจำวันที่ 6 กันยายน 2568 สั่นสะเทือนกระเป๋าเงิน ผู้ใช้รถทุกคนแน่ๆ แต่สิ่งที่หลายคนมักมองข้ามคือต้นทุนขนส่ง และค่าครองชีพที่อาจปรับตัวตามไปด้วย And this is the part most people miss. ราคาสำหรับวันนี้ที่ปั๊มบางจากมีรายละเอียดดังนี้ แก๊สโซฮอล์ 95 SEV ขายอยู่ที่ 32.95 บาท ต่อลิตรแก๊สโซฮอล์เกรดนี้ผสมสารเพิ่มคุณภาพ ช่วยทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ราบรื่น และลดการสะสมคราบเขม่า แก๊สโซฮอล์ 91 SEV ราคา 32.58 บาท ต่อลิตรเป็นน้ำมันเบนซิน ผสมเอทานอล 10%ช่วยประหยัดน้ำมันได้พอสมควร สำหรับกลุ่มดีเซล ไฮพรีเมียมดีเซล SB7 หรือดีเซลพรีเมียมคุณภาพสูงราคาลิตรละ 46.14 บาท มีการผสมน้ำมันดีเซลปกติกับสารเพิ่มคุณภาพ ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดและประหยัดขึ้นเล็กน้อย ดีเซลพื้นฐาน B7 อยู่ที่ 31.94 บาท ต่อลิตรเหมาะกับการใช้งานทั่วไป ผสมไบโอดีเซล 7%ตามมาตรฐานของรัฐ นอกจากนี้ยังมีทางเลือกเชื้อเพลิงทางเลือกอื่น ๆ ที่ราคาเบากว่านิดหน่อย แก๊สโซฮอล์ E85 SEV ราคา 28.69 บาทต่อลิตร เอทานอล 85%ช่วยลดการพึ่งพาน้ำมันดิบ แก๊สโซฮอล์ E20 SEV ราคา 30.74 บาทต่อลิตร เอทานอล 20%ช่วยเพิ่มออกเทนและประหยัดเชื้อเพลิง และนี่คือจุดที่หลายคนยังไม่รู้ ราคาที่เห็นอาจไม่ตรงกับที่สถานีจริงซะทีเดียว เพราะยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สถานีต่างจังหวัด อาจปรับเพิ่มลดอีกเล็กน้อย อย่าลืมตรวจสอบราคาหน้างานอีกครั้งราคาช่วงนี้จะใช้จนถึง 5 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ความคิดเห็นแตกแยกกันยิ่งกว่าควาย บางคนมองว่าราคานี้ยังไม่สะท้อนต้นทุนจริงของอุตสาหกรรม ปิโตรเลียมขณะที่อีกฝั่งอ้างว่าภาษี และค่าบริการโลจิสติกส์บานต้นทุนจนผู้บริโภคร้องจากคุณคิดเห็นอย่างไร ราคาน้ำมันในอนาคตจะไหลขึ้น หรือลงต่ออีก ร่วมแชร์มุมมองในคอมเมนต์กันเลย